โอเคเราไปต่อกับบอสตัวต่อไปอุ้ยสไลด์เอาแล้วครับทำนี่เลยบอกเลยว่าลงถ้ำนะ เราจะต้องมี อะไรวะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยปลาดุกปลาดุก อุ้ยปลาดุกปลาดุก มันต้องมีทางเล็งยิงแน่ๆสักจุดหนึ่ง อุ้ยอุ้ยปลาดุกปลาดุกจริงๆอะเนี่ยเฮ้ยแต่จุดอ่อนจุดอ่อน อ๋อลงมาเรื่อยๆ โอ้โหปลาดุก เอ้ย ผมว่ายิงหางแน่ๆเลยวะท่าทางแล้ว เอาแล้วไง เล่นกูแล้ว อุ้ยไม่โดน ผมว่ามันต้องยิงหางแน่ๆพี่เราไปเล่นเกมอื่นบ้างนะ พี่ผมขอดูช่องหน่อย โอ๊ยไม่โดนอีกแล้ว อุ้ยอุ้ย ไฟช็อต แป๊บ สวัสดีหมูหวานด้วยครับ ไฟช็อตตายเดี๋ยวก่อน เราต้องหาวิธีการอื่นในการต่อสู้กับมัน ผมว่ามันต้องมีแบบไอ้มุมนิดนึงอ่ะแบบว่าต้องยิงหางไงมันก็ต้องมีแบบจังหวะที่แบบ หางอะไรเงี้ยเย่สามทะลุ วัดเดอะสามทะลุ เอาเว้ย มาเลย พร้อมจะยิงเรามานานแล้ว อุ้ย ต้องรีบขึ้นบกด้วยนะครับไม่รีบขึ้นบกนี่ไม่ได้เลยนะบอกเลยโดน เล็งยิงยากมาก อุ้ยเหี้ยตกใจ อุ้ยอุ้ยมาขอโทษขอโทษขอโทษไม่ลั่น อุ้ย อุ้ยเมื่อกี้ตกใจจริงอ่ะมันไม่พุ่งมาจากใต้พื้นอะบุกแล้วก็แบบมือลั่นเลย เฮ้ยขอโทษครับปากลั่นจริงขออภัยกับคำหยาบด้วยนะผม user คำหยาบที่พูดจาไปเมื่อกี้นี่เป็นคำพูดที่ไม่ควรจะใช้นะครับขออภัยจริงๆฮะ มันตกใจจริงๆอะเมื่อกี้ เอ๊ะ ยังไม่เริ่มอ่ะ เอาแล้ว เริ่มสตาร์ทจากการโดดไซกู้เอาแล้วมุดมุด ว่ายว่าย เนี่ยแหละมุมนี้แหละโอกาสโจมตีของเรา เรามีโอกาสโจมตีอยู่เว้ยจริง โอ้โห คือมันแบบหาจังหวะการยิงยากมากเลยมันต้องแบบว่ายเข้าหานี่ก่อน ใช่ป่ะดูดิแล้วกว่าจะได้คือแบบมันไกลมากอ่ะมันไกลกันมากอ่ะ ไม่ใช่วะ โอ้โห ยากว่ะยากกว่าเมื่อกี้อีก เอาแล้วอยู่ในน้ำ อู้ไม่โดน ต้องยิงปล้องสุดท้ายของมันไปโดนปล้องเกือบก่อนสุดท้ายเว้ย อุ้ย ตัวแตก ดอกเดียวนี่มันแตกอย่างง่ายเลย ผมเจอตัวเล่นมีปัญหาเยอะอีกแล้วว่ะ ปลาดุกอุยเราก็ตั้งชื่อมันว่าปลาดุกอุย มันจะเป็นปลาดุกไฟฟ้าปลาไหลไฟฟ้ามันมีปลาดุกไฟฟ้าด้วยเหรอวะไม่มี มีแต่ปลาไหล ปัญหาคือมันยากไง แตก มา เอ้า ทำไมมันจะอยู่มันจิ้มแตกสองอันเลยวะมึงเมาอะไรเนี่ย เอาวะ โอ้โหไม่โดน อุ้ยฟ้าลงฟ้าลง เราไม่ต้องว่ายเข้าไปประชิดครับเราว่ายอยู่ใกล้ๆแถบไม่งั้นเดี๋ยวมันจะพังทิ้งเว้ย อุ้ย อุ้ยฟาดหางใส่เฉย โอ้ยาก ยากกว่าเมื่อกี้อีก โอ้โห เราต้องอ่านเทคนิคของมันให้ออกก่อนเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ pattern รู้ไหมผมติดคำว่า pattern จากไหนนี่เลยใครเคยดูหนังเรื่องนี้มั่ง Pixel นะ อ่าน pattern มันให้ออกสิ อ่านไม่ออกอะไม่ใช่โทษ เอ้ยโถยไม่โดนได้ไงวะโคตรเล็งเมื่อกี้เล็งแล้วนะ อุ้ย ชิบหายแล้วฟ้าลงฟ้าลงฟ้าลงว่ายขึ้นเร็ว อ้าว ยากโคตรยากเลย อันนี้ฟ้าจะยังไม่น่าลงเท่าที่คิดเท่าที่คิดโอ้ย ทำไมรู้สึกมันยากจังวะ โถทำไมไม่โดนวะที่เดียวเอง เอาละแล้วฟ้าก็อีกตามเคย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อุ้ยโหเกือบตาย ผมว่ามันเรียกฟ้าแน่เลย กูเตรียมตัวอยู่นี่รอเลยเอาดิ อุ้ยอุ้ยยายแต่บอกเรียกฟ้าไงวะ เรียบร้อยเรียกฟ้า คือสิ่งที่สวยงามจากฟ้า ล้ำข่าวโถไม่โดนนะครับ เราดูพิกเซลหนังซูมเสียงลายมาก อุ้ยแตกเฉยเลยมึง ว่ากูอยู่ห่างอะนะฟ้าลงไหมฟ้าลงไหมลูกสามอันแล้วลูก อ๋อฟ้าไม่ลงเหรอ เรียบร้อย ความแม่นของเรา จงมาพลัง พลังแห่งปลาไหลไฟฟ้ายา ตูม yes อัดครับ ฮ่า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 ว่ายกลับบ้าน เสร็จบอสอีกตัวโอ้โหไงล่ะ เป็นด่านที่โหดหินพอสมควร เรียกได้ว่าเล็งยากพอสมควร แต่ก็ไม่ได้ง่ายเลยครับไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น โอเคติดตามต่อ part หน้านะผมสำหรับทาง YouTube นะผมแล้วไปต่อกันครับ กับเกมที่ชื่อว่า Titan Soul นะผม
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ